สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันอังคารที่ 16 เมษายน 2567 มานำเสนอครับ เศรษฐานายกฮูดินี ชีวิตที่มีหมานำก็อย่างนี้แหละครับ หัวหน้าคอกเมื่อพักคุกก็ไปคลุกเชียงใหม่ ครม.ครึ่งหนึ่งติดปลอกคอกลูเกลียวตามไปพันมือพันตีน เมื่อเสนอหน้าครบองค์โดยมิได้นัดหมาย การประชุมวาระโจรก็เกิดขึ้น โดยนักโทษในฐานะหัวหน้าคอกนั่งหัวโต๊ะประชุมเถื่อนคณะรัฐมนตรีปลอกคอเฉพาะกลุ่มเฉพาะกิจ แล้วโจโรประกาศสิทธิ์ว่า ปีหน้าอดีตนายกช่องหมาลอด จะกลับมาร่วมฉลองปีใหม่สงกรานต์ที่ไทยด้วย เป็นข่าวมงคลของชินวัตรวงศ์ยิ่งนัก สื่อออนไลน์ สื่อกระดาษ พาดกระบาลข่าวต้อนรับกันพรึบพรับ รวมทั้งไทยโพสต์ ตัดกลับไปดูนายกในคอกบ้าง ช่างน่าอิจฉา เอาแต่ตำแหน่งนายกและสถานะ แต่สำนึกในความรับผิดชอบของคนเป็นผู้นำบริหารประเทศมีแค่ไหน ก็ดูกันเอาเอง ชาวบ้านหยุดยาวสงกรานต์ กูนายกหยุดยาวมั่ง ไม่สนทั้งปัญหาภายในชายแดนติดพม่า ว่าจะมีอะไรล่วงล้ำก้ำเกิน ที่ต้องตัดสินใจด่วนหรือไม่ ไม่สนทั้งว่านักท่องเที่ยวเขามาเล่นสงกรานต์กันเป็น10 ล้าน ควรต้องเฝ้าติดพร้อมบัญชาการ ถ้ามีเหตุไม่พึงประสงค์เกิดขึ้น ทั้งไม่สนปัญหาภายนอกที่อุตสาคเนขณะนี้ล้วนไวไฟพร้อมลามไหม้ทุกขณะ ซึ่งไม่ควรประมาทชะล่าใจ ยิ่งอิหร่านจะถล่มอิสราเอล มีกระแสข่าวให้ทราบล่วงหน้าด้วยแล้ว คนมีจิตสำนึกผู้นำเขาจะต้องตระหนักว่า ช่วงประชาชนทิ้งบ้านออกไปสนุกสนานกันทั่วเมือง นั่นเป็นช่วงที่คนบริหารราชการงานเมืองต้องคล่ำเคร่งคล่ำเครียด มอนิเตอร์อยู่ในที่ตั้ง เพื่อทำหน้าที่ระวังหลังพร้อมสรรพ แต่ไม่มีสำนึกเลย เมื่อหัวไปหลั่นล้ากับเกลียวคลื่นเลียหาดอยู่หัวหิน ดูบ้านจัดสรรแทนดูบ้านดูเมือง บรรดาหางก็ต่างลากหายตามไปด้วย ส่วนหนึ่งไปยืนเสนอหน้าเอามือกุมเป้าสลับยกไหว้โจร ทฤษฎีประชาธิปไตยมีว่า คุณภาพนักการเมืองจากเลือกตั้ง สะท้อนคุณภาพประเทศ เศรษฐาเพื่อไทยคือคุณภาพประเทศไทยวันนี้ หัวหน้าคอก ประชุมครม.จรประกาศ ยิ่งลักษณ์จะกลับมาเล่นสงกรานต์ปีหน้า นายกในคอกสภาพดาวเคราะห์ไร้แสง มีตำแหน่งแต่แห้งแล้งบารมีนำ นั่งหัวโต๊ะประชุมกับเงาตัวเอง แล้วประกาศส่งสัญญาณปรับครม.เอาคนไม่มีผลงานออกไป อภิโท พระเชษฐาของน้อง ตัวเองมีน้ำยาเอาคนนี้ออกคนนั้นเข้าได้ด้วยหรือ โน่น คนมีอำนาจเหนือพรรคเหนือรัฐบาล เหนือกฎหมายประเทศ เขารู้กันทั้งโลก นักโทษที่นั่งบัญชาการอยู่เชียงใหม่ตอนนี้ต่างหากเป็นผู้มีอำนาจ ซุปเปอร์โพลเพิ่งออกผลสำรวจหยกๆว่า นักโทษทักษิณเป็นผู้มีบารมีประเทศนี้ของนักโทษทักษิณ ไม่งั้นครึ่งครม.จากคนในคอก จะตามไปเลียตูดเจ้าของคอกถึงเชียงใหม่หรือ ถ้านายกในคอกมีอำนาจจริง เขาก็ต้องกระดิกหางวิ่งมาที่หัวหินตามตรรกะตะกลามชนจริงไหม หรือใครจะเถียงให้ผมถอง ปรับก็ปรับไปตามเขาสั่งให้ไปเถอะ การปรับนะขออย่างเดียว อย่าไปตั้งสเปคว่าเอาคนไม่มีผลงานออกไปเป็นอันขาด เพราะถ้ายึดตามสเปคนั้นคนแรกที่ต้องปรับออกคือตัวนายกเองนั่นแหละ อย่างสุทินคลังแสงนั่นนะ คิดแค่ปรับเขาออกก็ผิดแล้ว เป็นนายกมามีผลงานอะไร นอกจากโม้เลือกเศรษฐาเป็นนายกคนไทยจะเป็นเศรษฐี แต่ใช่ว่าจะไม่มีสักทีเดียว เป็นมา 7-8 เดือน ผลงานที่เป็นเนื้อเป็นหนังเห็นจะมีอยู่2ผลเหี่ยวๆ ผลแรก ออกนโยบายอุ้มอสังหา โดยที่ตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจอสังหารายใหญ่ แถมเป็นเจ้าของสิริฮับโทเค็น โทเค็นดิจิตอลสิริฮับเนี่ย ซื้อขายอยู่ในศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอลด้วยนะ ผลงานที่2จะกู้500,000 ล้านมาแจก ถ้ากู้มาแจกติดคุกแหงก็เลี่ยงไปจิกเงินยายซื้อขนมยาย โดยให้ธกส.เอาเงิน 1.72 แสนล้านบาท จากเงินฝากประชาชน ไปแจกชาวบ้าน 17 ล้านคน จากในจำนวน 50 ล้านคน ที่เศรษฐาเพื่อไทยสัญญาว่า จะให้คนอายุ 16 ปีขึ้นไป คนละ 10,000 บาทตอนหาเสียง อ้างว่า 17 ล้านคนเนี่ย คือกลุ่มประชาชนที่เป็นเกษตรกร จึงตีขลุมให้ธกส.เอาเงิน 1.72 แสนล้านของธกส.ไปแจก ตามพรบธกส.มาตรา 9 วงเล็บ 3 ตรงข้อความที่แหกตูดมดพบว่า เพื่อส่งเสริมให้ชุมชนมีความเข้มแข็งในด้านเศรษฐกิจหรือเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตีความกฎหมายใช้มันต้องดูเจตนาของการมีข้อความนี้ในกฎหมายด้วย ไม่ใช่ทึกทักฟันธงเพื่อจะเอาตะพึด การให้ธกส.เอาเงินไปแจกชาวบ้านที่เป็นเกษตรกร ภายใต้โครงการเงินแจก 500,000 ล้าน ด้วยข้ออ้างครอบจักรวาลว่า แก้วิกฤตเศรษฐกิจ แล้วรัฐบาลจะตั้งงบประมาณในปีต่อๆไปผ่อนใช้อ้างว่านี่เป็นเงินยืมไม่ใช่เงินกู้นั่นนะ เอาละในเมื่อจะเอาก็เอาเลย พวกกูจะคอยดูฮูดินีเศรษฐากับพวกแถเข้าคุก ถือดีว่าหัวหน้าคอกกูมีอำนาจเหนือ3สถาบันอำนาจประเทศ หัวหน้าคอกกูก็มีเป็นที่ประจักษ์ ติดคุกแต่ไม่ต้องเข้าคุกเห็นไหม ฉะนั้นในเมื่อพรรคของหัวหน้าคอกเป็นรัฐบาลจะทำอะไรก็ได้ เหนือผ่านมีรัฐธรรมนูญแต่เหนือรัฐธรรมนูญมีหัวหน้าคอก ฝ่ายนายกในคอกสภาพด็อกฮอลิเดย์ เพ้อกลางสายลมแสงแดดหัวหินว่า ไตรมาส 4 แจกแน่กระตุ้นเศรษฐกิจ จะเห็นผลไตรมาส 1-2 ของปี 68 โตแน่ แล้วแน่ใจหรือว่า ตัวเองยังจะเป็นนายกอยู่ถึง คันปากนะ ขอแหยมนิดหนึ่ง โทเค็นดิจิตอลสิริฮับเอ้ยขอโทษโทเค็นดิจิตอลเศรษฐาฮับแจกคนละ 10,000 ใช้ซื้อของเฉพาะบางชนิดได้เฉพาะร้านค้าลงทะเบียนเข้าระบบภาษี และใช้ได้ภายในรัศมีวงกลมแป้งโยคีเอ้ยเผลออีกแล้ว ในรัศมีอำเภอที่ได้รับแจก และต้องใช้ให้หมดภายใน 6 เดือน ถ้าใช้ไม่หมดโทเค็นดิจิตอลนั้นเมื่อมาในอากาศก็จะสูญสลายหายวับไปกับอากาศทันที นี่คือเงินโทเค็นดิจิตอลเศรษฐาที่จะแจก ซึ่งเอาเงินสดธนบัตรไทย 500,000 ล้านบาท ที่ใช้ซื้อของได้ทุกชนิดทั่วราชอาณาจักรและทั่วโลก ไปแลกมาเป็นเงินในอากาศคือโทเค็นดิจิทัล ที่ไม่มีตัวตนให้จับต้องใช้ซื้อของได้เฉพาะที่และมีอายุเพียง 6 เดือนเท่านั้น 2 ความมุ่งมั่นนี้เท่านั้นที่ตลอด 7-8 เดือนในตำแหน่งนายกของเศรษฐา ที่คล่ำเคร่งคล่ำเครียดปล้ำผีลุกปลุกผีนั่งจะเอาให้ได้ ในเมื่ออยากเอานักก็เอาเลยไม่อยากขัด ขัดหม้อขัดไหยังเงางาม แต่ขัดผลประโยชน์คนมันขัดทั้งใจขัดทั้งตีน ใครอยากขัดก็ขัดไปเถอะผมคนหนึ่งละไม่กล้า อยากแก่ตายมากกว่าเฉาตีนตายนะ แต่ก่อนจะเอาเศรษฐาต้องตอบ3คำถามนี้ก่อน 1. ทำไมไม่แจกเป็นเงินสดเข้าแอปเป๋าตังคนละ 10,000 บาทโดยตรงไปเลยล่ะ 2. มีเหตุผลใดต้องเอาเงินสด 500,000 ล้านบาทไปแลกเป็นโทเค็นดิจิตอลลมๆแล้งๆไม่มีค่าเป็นธนบัตร ซ้ำต้องมีค่าธรรมเนียมค่าธุรกรรมในการแลกกลับไปกลับมาเหมือนน้ำถ่ายแก้วไปมาน้ำส่วนหนึ่งจะพร่องหายไป เมื่อรวมกับค่าทำซูเปอร์แอปน่าจะมากกว่า 10% การถ่ายไปเทมาเงิน 500,000 ล้านจะระเหิดหายไปเป็นแสนล้านหรือเกือบแสนล้านด้วยซ้ำ 3. บริษัทอะไรที่เศรษฐาจะนำเงินสด 500,000 ล้านไปถ่ายเป็นโทเค็นดิจิตอลและก็เทกลับมาเป็นเงินสดเมื่อจบโครงการ ในเมื่อเศรษฐาประกาศหลายครั้งหลายหนว่าโปร่งใสตรวจสอบได้ ฮูดินีเศรษฐาที่เสกเงินสดไปเป็นเงินในอากาศได้ ก็ลองตอบ3คำถามนี้ให้ประชาชนหายข้องใจก่อนสิ ถ้าประชาชนเข้าใจหมดข้อสงสัยในการระเหิดของเงินก็แจกเลย ในเมื่อกลวิธีแจกนั้นชัดว่าไม่มีการระเหิดของเงิน 400,000 ล้านเข้าลักษณะโกงเอาไปแบ่งกัน ถ้ามึงมั่งกูมั่งโปร่งใสจริง ก็ขอผมมั่ง จะเอาตังดิจิตอลไปเข้าตระกูลโทเค็นสิริฮับดาวคอนโดสักห้อง คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้าซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลกเพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำมีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ